คุณกำลังรู้สึกว่าร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามวัย อยากปรับสมดุลฮอร์โมน แล้วกำลังคิดจะซื้ออาหารเสริมฮอร์โมนมากินเองอยู่หรือเปล่าครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกว่าอาหารเสริมฮอร์โมนคืออะไร มันดีจริงไหม และที่สำคัญที่สุดคือ มันปลอดภัยที่จะกินเองหรือเปล่า ถ้าคุณกำลังสนใจเรื่องนี้ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ มาดูกันเลย อาหารเสริมฮอร์โมนคืออะไร มีกี่แบบ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า อาหารเสริมฮอร์โมนที่เราพูดถึงเนี่ยมันมีหลายประเภทครับ ฮอร์โมนทดแทน หรือ HormoneReplacementTherapy หรือ HRT อันนี้คือยาฮอร์โมนครับ ไม่ใช่อาหารเสริมทั่วไปนะ เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ หรือฮอร์โมนที่เลียนแบบธรรมชาติที่ผลิตขึ้นในห้องแลบเพื่อใช้ทดแทนฮอร์โมนที่ร่างกายผลิตลดลงอย่างชัดเจน เช่น ในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน หรือผู้ชายที่มีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำ สำคัญมากนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ตามใบสั่งแพทย์เท่านั้นนะครับ อาหารเสริมที่มีสารตั้งต้นฮอร์โมน หรือสารคล้ายฮอร์โมน สารตั้งต้นฮอร์โมน เช่น DHEA ที่ร่างกายสามารถนำไปสร้างเป็นฮอร์โมนอื่น ๆ ได้ สารจากพืชที่โครงสร้างคล้ายฮอร์โมน เช่น สารไอโซฟลาโวนในถั่วเหลือง สารสกัดจาก Black Cohosh หรือ Red Clover มักอยู่ในรูปแบบอาหารเสริมที่หาซื้อได้ง่ายกว่า และอ้างว่าช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนได้ครับ อาหารเสริมฮอร์โมนและ HRT ดีจริงไหม ข้อดีและข้อควรระวัง มาดูข้อดีของมันกันก่อนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเห็นชัดเจนจากการใช้ HRT ที่อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ครับ ข้อดีเมื่อใช้ถูกประเภทและอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ บรรเทาอาการวัยทอง ช่วยลดอาการร้อนวูบวาบ เหงื่อออกกลางคืน ช่องคลอดแห้ง อารมณ์แปรปรวน ความต้องการทางเพศลดลง ป้องกันกระดูกพรุน โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ฮอร์โมนเอสโตรเจนช่วยรักษามานกระดูก บำรุงสุขภาพสมอง อาจช่วยเรื่องความจำ สมาธิ และอารมณ์ให้ดีขึ้น สุขภาพผิวและเส้นผม ฮอร์โมนเพศมีผลต่อความยืดหยุ่นของผิวหนังและสุขภาพเส้นผม แต่เดี๋ยวก่อนนะครับสำคัญมากคือเรื่องข้อควรระวังและผลข้างเคียงที่คุณต้องรู้เลยนะครับ การใช้ฮอร์โมนทดแทน หรือ HRT และอาหารเสริมฮอร์โมนบางประเภท มีความเสี่ยงและผลข้างเคียงที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบมาก ๆ ครับ เพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งบางชนิด มะเร็งเต้านม การใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนร่วมกับโปรเจสตินในผู้หญิงอาจเพิ่มความเสี่ยงได้เล็กน้อย มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก การใช้เอสโตรเจนเดี่ยวๆในผู้หญิงที่มีมดลูกจะเพิ่มความเสี่ยงอย่างมีนัยสำคัญ เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด ลิ่มเลือดอุดตัน โดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจนแบบเม็ด อาจเพิ่มความเสี่ยงของลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำและปอด โรคหลอดเลือดสมอง อาจเพิ่มความเสี่ยงได้เล็กน้อย โดยเฉพาะในผู้ที่อายุมากกว่า 60 ปี ผลข้างเคียงอื่น ๆ เช่น คลื่นไส้ คัดตึงเต้านม น้ำหนักตัวเพิ่ม ปวดศีรษะ มีเลือดออกผิดปกติ เป็นต้นครับ ยังไม่มีงานวิจัยรองรับสำหรับอาหารเสริมบางชนิด อาหารเสริมฮอร์โมนที่อ้างว่าเป็นธรรมชาติ หรือสารสกัดจากพืชบางตัว ยังขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแรงมากพอ ที่จะยืนยันประสิทธิภาพและความปลอดภัยในระยะยาวได้อย่างชัดเจนครับ และการควบคุมคุณภาพก็ยังไม่เข้มงวดเท่ากับยาด้วยครับ ใครควรพิจารณา ใครควรหลีกเลี่ยง คุณควรพิจารณาเมื่อมีอาการฮอร์โมนพร่องที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตอย่างชัดเจน และหลังจากปรึกษาแพทย์อย่างละเอียดแล้วเท่านั้นครับ โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่มีอาการรุนแรง หรือผู้ชายที่มีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำ คุณควรหลีกเลี่ยงหรือระมัดระวังเป็นพิเศษ หากคุณมีประวัติเป็นมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมน เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งมดลูก มะเร็งต่อมลูกหมาก มีประวัติลิ่มเลือดอุดตัน โรคหลอดเลือดสมอง หรือโรคหัวใจรุนแรง มีปัญหาโรคตับ หรือมีเลือดออกผิดปกติโดยไม่ทราบสาเหตุ กำลังตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร กำลังทานยาอื่น ๆ อยู่ เพราะอาจเกิดปฏิกิริยาระหว่างยาได้ครับ ข้อแนะนำที่สำคัญที่สุด ห้ามซื้อกินเองเด็ดขาด อาหารเสริมฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นแบบสังเคราะห์ หรือแบบที่อ้างว่าเป็นธรรมชาติ ยกเว้นฮอร์โมนที่พบในอาหารทั่วไป เช่น ไฟโตเอสโตรเจนจากถั่วเหลืองในปริมาณปกติ ไม่ควรซื้อหามาใช้เองโดยเด็ดขาดนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือ ปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง เช่น สูตินรีเวชแพทย์ หรืออายุรแพทย์ด้านต่อมไร้ท่อ เพื่อตรวจระดับฮอร์โมน เพื่อยืนยันว่าคุณมีภาวะฮอร์โมนพร่องจริงหรือไม่ ประเมินสุขภาพโดยรวม เพื่อดูว่ามีปัจจัยเสี่ยงหรือข้อห้ามในการใช้ฮอร์โมนหรือเปล่า พิจารณาความเหมาะสม แพทย์จะช่วยแนะนำว่าควรใช้ฮอร์โมนชนิดใด ขนาดเท่าใด ระยะเวลาเท่าใด และรูปแบบใดที่เหมาะสมและปลอดภัยที่สุดสำหรับคุณครับ จำไว้เสมอว่าการดูแลสุขภาพองค์รวม เช่น การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ จัดการความเครียดและพักผ่อนให้เพียงพอ เป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดในการรักษาสมดุลฮอร์โมนตามธรรมชาติครับ หากทำสิ่งเหล่านี้แล้วยังไม่ดีขึ้น การปรึกษาแพทย์เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์และทำให้คุณเข้าใจเรื่องอาหารเสริมฮอร์โมนมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ และคนในครอบครัวได้รู้ด้วยนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยพัฒนาชีวิตและสร้างแรงบันดาลใจจากช่องความคิดดี ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ